เสียงพี่แคนหวานมาก
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะประโยคจบเมื่อกี้หวานมากจริง
หวานมากเลยอ่ะ จ้ะ
มากจริง
มันเป็นตัวตนใช่ไหมงานมันเป็นตัวตนนะลูกเนาะนะฮะอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
ใช่ไม่ไม่แก้ข่าวเลยเหรอ
ไม่แก้ข่าวเลย
ไม่แก้ยอมรับแต่โดยดี
อ่ะยังฟังไม่ทันยังฟังไม่ทัน
เอออ่ะยังมาไม่ทันจ้ะ
ๆอ๋อ
น้องยืนตรงนี้น้องฟังเราไม่ค่อยทัน
มันเป็นการแสดง
เป็นการแสดงน้องบอกแล้วเป็นการแสดง
อ่ะ เรามาจับรางวัลกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีทองคำหนักหนึ่งสลึงรอ
ครับผม
โอ้โห
คุณอยู่
คือจับลงไปเนี่ยขึ้นมาได้ได้ทองเลยฮะ
ได้ทองเลยอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้เพราะว่าถือว่าเป็นยอดจริ่งวันนี้
เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นทองเลย ใช
โอ้
นี
ครับ
ใส่ชื่อ
่
ผม
ใส่ชื่อทันไหมคะ
แต่มีมีมีใครใครส่งใครลงวันนี้บ้างฮะ
ทันไหม ไม่ทันแล้วลูกเอ้ย
มีไหม มีใครส่งบ้าง
มี
มองหน้า
มีใครส่งไหมคะ
ทุกคนมองหน้ากันหมดเลย
ครับ
หวังว่าจะได้ ควานลึกมากลูก
ผมไม่มองผมไม่มองผมไม่มอง
พี่แคนคะ
จ๋าน้องน้องน้องเฟรมว่าไงฮะ
พี่คือความหวังนะคะ
อ่าผมไม่มอง
ทุกคนมองตากันหมดเลย
อ่ะเปิดด้านหลังนี่
อ่าด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
อย่าอย่าทำอย่างนี้พี่คิดเยอะอย่าอย่างนี้อย่าไปอยู่อย่าไปอยู่อย่า
นี่ โดน โดนแขนเข้าข้างหลังอ่ะ
ไปอยู่ข้างหลังผู้ชายพี่คิดเยอะอย่าอย่าลูกอย่ามันภาพลักษณ์มันเสี่ยงมากจริงลูก
นั่นน่ะสิเอออยู่ดีมาเข้าข้างหลังพี่
เออไม่ดีไม่ดีลูก เออ
นะ
แล้วเนี่ยยืนนิ่งนี่เขาข้างหลัง
เออนะมันก็ดูสมยอมนะ
เออ
ครับผมและผู้โชคดีนะฮะที่ได้ทองทองเอ้ยทอง
ท้องท้อง
ทองคำหนักหนึ่งสลึง
ท้องครับท้องครับ
หนึ่งสลึงครับผม
เออ
จ้ะ
คนนี้นะฮะเป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิง
อ๋อ
อ่า
ดีค่ะ
เป็นผู้หญิงฮะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเยอะด้วยวันนี้
ชื่อนะฮะขึ้นต้นด้วยชื่อจริงนะครับขึ้นต้นด้วยออ่างครับ
อ๋อ
อ๋อ มีไหมมีไหมมีใครเข้าข่ายไหม
เริ่มเริ่มหุยเลยเริ่มหู
มีไหม เริ่มพูด
อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ย
อะอะไรนะ
อ้าว ชื่อชื่ออ๋อเอ้ยเอ้ย
ครับผม และเขาคนนั้นคือคุณ
ใช่เหรอ
เอ่อ
อ่ะ
พี่คะ
อ่านไม่ออกอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วย
คุณ
อรยา
คุณอรยา
ใช่
วชิรวัฒน์ครับผม
น่าจะยานะมันมีนายข้างล่าง
ใช่ไหม
นามสกุลวชิรวัฒน์
คุณอรยาวชิรวัฒน์มีไหมฮะอยู่ไหมครับ
นับหนึ่งสองสามแสดงว่ากลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวเรา
แต่ แต่ไม่ได้จับใหม่เลยนะ
โทรไปตาม
ขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีด้วยครับ
เดี๋ยวเราโทรไปตามนะคะ
รับทองคำหนึ่งสลึงนะฮะ
ช่วงนี้น้องๆเนี่ย ฝากให้แฟนคลับดูแลตัวเองดีกว่าวันนี้เราอยู่ในงานกันเกี่ยวกับแบบดูแลตัวเองทั้งนั้นเลยนะผลิตภัณฑ์ของพี
อ้าวยังไงยังไง อืม
แอน จี เนี่ยจัดมาราคาพิเศษเพื่อให้น้องๆ
อืม
ครับ
ทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนเนี่ยมีสุขภาพกายและใจที่สวยงาม
เออนี่น้องน้องเฟรมจับผมแล้วนี่ไงผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่
สวยมากเอ
ก็นะ
านะนะ
อ
ก็สำหรับคนที่แบบว่าบางคนผู้หญิงนะคะผมยาวๆก็จะขี้เกียจอาจจะแบบว่าขี้เกียจสระผมทุกวัน
จ้ะ
อืม
จากทุกวันไม่ไหวอย่างนี้แต่อยากผมตรงทุกวันนะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ได้ยินใช้รีจอยสองวันใช่ไหมคะผมตรงสองวัน
ครับ เอาเอาเหมือนน้องจักรจันทร์
หูพึ่งเลยน้องบอกหูพึ่งเลยแบบสองวันอ๋อใช่เลยเนี่ยแต่เรา
หูพึ่ง
เออ
แน่
ใช่ค่ะคือ
นะคะมี
ครับ
ก็เหมาะสมนะใช่รีจอยริชสองวันใช่ไหมคะสอง
มีจอยลิสนะพี่ก็แนะนำ
อืม
วันผมสวยได้สองวันผมตรงสองวันเลยนะคะ
สี่สิบแปดชั่วโมงเต็ม
เออ
อ่า
เหมือนทำ hair spa มาเอ
ๆนี่ไฮ
ใช่ค่ะ
๊
โซก็ฝากด้วยว่าน้องบอกว่าน้องอยากไปลองละ
ครับผม
ใช่ค่ะกลับไปไม่สระแล้วค่ะ
นะคะ สระลูกสระอย่างน้อยก็สองวันก็โอเค
อ๋อโอเค
เออ
ด้านนู้นบ้าง
อ่าหนุ่มหล่อของเรา
นี่น้องเฟรมฝากเรื่องผมไปแล้ว
ครับ
ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพร่างกายแล้วกันนะครับเพราะ
อ่ายังไง
อ่า
ว่าช่วงนี้ฝนตก
ดี
ฝนตก
ฝนตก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 หยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะฮะแล้วก็
เออ
ไข้หวัดง่าย
แบบบางทีอากาศร้อนอากาศเย็นอย่างเงี้ยป่วยได้ง่ายๆเลยนะครับก็พี่หลายคนของเราที่ดูแลเราก็ป่วยหลายคนแล้วครับ
ครับ
จบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันนะครับแล้วก็สุขภาพกายดูแลแล้วสุขภาพใจดูแลด้วยนะครับ
วันนี้ทำบุญนะจ๊ะสิบบาทหยอดตู้ได้เลยนะจ๊ะ
ถูก
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของการดูแลสุขภาพใจนะครับ
นะฮะ อาจริง
จบจบ
เพราะว่า
นะได้บุญด้วย
ทำบุญปุ๊บแง่ใจเปิดโปรดโปร่งไง
ใช
อ่าใจ่บริสุทธิ์ไง
อ่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะร่างป่วยป่วยฝนตกฝนตกฝนตก
ครับ ดูแลสุขภาพใจ
เออ
อ่า
นะต้องดูแลร่างกาย save การ์ดไหม
ครับ
save การ์ด
จริงชำระร่างกายฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้
เออเนี่ยแหละทีเดียวแล้ว
อ่าใช
เอ
ร่างกายสะอ
่
นะฮะหรือสองสามวันปุ๊บหนวดขึ้นทำไงฮะอย่างนั้นแคน
าดนะ อ่ะโกนหนวดเลยเนี่ย
โกนหนวดเลย
กิน
กินเล
Gillette
เลต
ย
เลย
ทีมัสที
กินเลดเลย
ใช่
เทอร์โบ
เป็นรังแคไหมรังแค
เป็นไหม
ครับเป็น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 
เป็นเป็นไหม
เป็นไหม
เป็นเป็น
อันนี้เลย Head and
Head and Shoulder
อ่าใช่ครับ
Shoulder พี่แนะนำเลย
อันดับหนึ่งของโลกเลยเมสซี่ยังใช้อ่ะเออ
ใช่ค่ะ
ขายของขายของตลอดเวลา เราต้องขายของตลอดเวลานะคะถ้าสมมติแฟนคลับโอ้โหแบบรักคิดถึงน้องๆติดตามผลงานได้ยังไงบ้าง
เออ เออ อืม ยังไงบ้างช่องทางไหนบ้าง
เอาของแคนก่อนนะครับของแคนก็คือที่มีติดตามทางโทรทัศน์อยู่แล้วคือรายการสองรายการครับรายการตามติดชีวิตดาวทางช่อง
ครับ อ่า
X Channel นะฮะสี่ทุ่มสี่
อืม
จ้ะ
ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็รายการนอกรอบครับเวลาเอาเลยไปแล้วเวลาหกโมงถึงหกไม่ใช่ครับห้าโมงห้าสิบห้าถึง
ค่ะ ได้ไง
อืม
หกโมงนะฮะทุกวัน
บอกเวลาจบพอดีเลยอ่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ครับผม
พอทุกคนเปิดไปหกโมงปั๊บเอาจบแล้ว
อ่า ช่องไหนช่องไหนฮะ
ช่องห้าครับช่องห้าครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามีงานที่ไหนตอนนี้เขาก็ทางรายการต่างๆก็มีอัปเดตอัปเดตตารางงานของพวกเราให้แล้ว
ช่องห้านะครับ
ไป
แล้วก็
อ๋อ
เรื่อยๆแ
ดูจากไอจีแคนก็ได้ครับครับผม
อ๋ออินสตาแกรม
อ
แคนเดอะสตาร์แปดอ่าภาษา
นี่
เท่านั้น
อังกฤษ
นะฮะเอาไปฮะน้อง
อ่ะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา
อะไรนะน้องอะไรนะน้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ย
น้องน้องเจมส์ฮะ
Thank you.
น้องเจมส์โอ้
น้องเจมส์
โอเค
นี่แบบว่าอยู่ร่วมสนุกตลอดเลย
ใช่
กลับบ้านละเดี๋ยวกลับบ้านไปซ้อมเต้น
นะครับ จ้ะ
นะเดี๋ยวดาวเดี๋ยวดาวปีหน้าเดี๋ยวมาเลย
อ่าเดอะสตาร์นะฮะน่าจะอีกสิบปีนะ
อ่า
ยังเด็กไปแล้วก็อ่ะแล้วส่วนของน้องเฟรมฮะเชิญเลย
ค่ะของเฟรมก็ตอนนี้มีเพลงประกอบละครนะคะเพิ่งจบไปสำหรับเรื่องไอ้คุณผีนะคะชื่อเพลงหลอกนานๆ
ครับ อืม
อ๋อ
ค่ะ
หลอกนานๆนะฮะ
รักไม่รู้ว่าจริงใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ
พี่
ผม
อ
เสียงได้เลยเสียงได้เลยเมื่อกี้
มากค่ะแล้วก็เฟรมนะคะตอนนี้กำลังจะได้เป็นพิธีกรนะคะทางช่อง X Channel นะคะจะตามพี่แคนไป
ว้าว นี่
อ๋อ
อ่าไปแย่งงานพี่แคนเอ้ยไม่ใช่
เออ
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
เกาะไว้ให้ดีค่ะพี่ค่ะก็ติดตามได้ทาง
ช่วยกันช่วยกัน อืม
X Channel นะคะว่าจะเป็นรายการไหนอะไรยังไงค่ะแล้วก็ Twitter ส่วนตัว
ครับผม
ไอ จี ส่วนตัวนะคะ
อ่าอะไรฮะ
In Instagram นะคะ at wonderflame ค่ะ
ครับ
ก็เจอกันได้
Wonder Frame โอเค
แน่
ค่ะ
นะครับ
นี่คือผลงานของน้องๆนะคะก็เป็นกำลังใจน้องๆด้วยขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องแกและน้องเฟรมค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับทั้งสองท่านเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมพวกเราแน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
่น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวรับของที่ระลึกจากแฟนคลับด้านข้างเลยค่ะ
เอามีอ่าแฟนคลับแฟนคลับนะฮะ
ค่
นะคะวันนี้ก็
วันนี้
ะ
ต้องขอขอบคุณสำหรับแฟนคลับที่น่ารักนะคะ
ครับผม